นี่ปู่ครับทำไมขับเร็วจังอะ
ย่ารออยู่
แต่ย่าเราตุยไปแล้วนะครับ
ปู่รู้ปู่กำลังจะไปหาย่าไง
ชิบหายแล้วกู
รอก่อนนะย่าปู่มาแล้ว
2 1
2
2 2
4
2 3
6
เฮ้ยเรียนได้เลยว่ะ
ก็บอกแล้วว่าเด็กมันเก่งเด็กมันฉลาด
4 3
8
หมอถามคนไข้ว่าทำไมเมื่อวานคุณไม่มาตามที่หมอนัดครับ
ขอโทษครับเมื่อวานผมป่วย
ความรู้สึกของหมอ ป่วยก็ควรจะมาหาหมอไม่ใช่เหรอครับ
ไม่อะป่วยก็นอนอยู่บ้านเดี๋ยวหายดีแล้วค่อยมาหาหมอ
What the hell
ลูก357นี่หว่า ลูกนี้ซื้อมาจากร้านเฮียฮงหลังดีโอสยาม ไอ้นี่มือปืนมีนายเว้ย เด็กซุ้มแน่นอน
จ้าครับจ้า พวงกุญแจของผมเองครับ ลูกสาวซื้อให้วันเกิด ที่เดอะมอลล์ครับ
ครูบอกกับนักเรียน
เอาล่ะนักเรียนครูจะไปทำธุระนะอยู่เงียบๆกันนะในห้องอย่าเสียงดังเดี๋ยวครูกลับมาแป๊บเดียว
นักเรียนหลังจากครูเดินออกจากห้องไป5วินาที
พูดไปเอาเว้ย
ความวุ่นวายในห้องจะเกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาทีเท่านั้นหลังครูออกไป <laughs> หน้าโรงอาหารคุณครูถามคุณว่า
นี่เธอซ่อนขนมเอาไว้ใช่ไหมฮะ
เปล่าดิครับไม่ครับไม่มีขนมที่ไหนไม่มีแล้วทำไมเธอตัวบวมๆอ่ะก็ผมบวมครับไม่ได้โบเพราะผมอ้วน
ไม่มีขนมอะไรทั้งนั้นน่ะ
เพื่อนที่บอกว่าคุณเตี้ยสภาพของคุณ
เตี้ยก็จัดการมึงได้อะมึงมาดิ
อย่าไปล้อเพื่อนว่าเตี้ยนะครับให้พูดว่าส่วนสูงไม่ถึงมาตรฐานนะครับ ครูบอก
เอาล่ะไปจับคู่ทำงานกับเพื่อนนะ
ผมหันไปหาเพื่อนเพื่อนมีคู่แล้วความรู้สึกของผม
กูจะจำการทรยศครั้งนี้ของมึงเอาไว้แล้วกูจะเอาคืนมึงอย่าสาสมและครั้งต่อไปกูจะจับคู่กับคนที่มึงไม่ชอบที่หน้าและกูก็จะขายความลับของมึงให้หมดด้วย
เมื่อถามพ่อว่าต่อหลอดไฟเป็นหรือเปล่า
ต่อเป็นลูกดูดิดูดิดิพ่อต่อให้ดู
ว่าแล้วทำไมแม่ซื้อหลอดไฟมาเยอะจัง ไปทัศนศึกษาที่สวนสัตว์ไปถ่ายรูปสัตว์เหรอไม่ถ่ายหน้าเพื่อนใช่รูปหลุมมันเต็มกล้องกูเลยอะ เฮ้ยในเวลาที่ฉันจะต้องตั้งใจเรียนแล้วสินะ
มึงเข้าผิดเวรหรือเปล่าไอ้ชาย หวังว่าฉันจะได้ทำงานที่นี่นะมันเป็นงานที่ดีแน่นอนเลยอะ
บริษัท SCP Level 4นายขอให้โชคดีนะเพื่อนบริษัทนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องสัตว์ประหลาดนายจะได้เจอสัตว์ประหลาดทุกวันแน่นอน คุณครูถาม
ทำไมเธอถึงสอบไม่ผ่านข้อสอบของครูมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนี่
ข้อสอบที่ครูออก
ปริ้นมาเป็นภาพขาวดำแถมแตกละเอียดเป็นเมกพิกเซลผมจะทำข้อสอบครูได้หรือว่าครูมันไม่ได้ยากหรอกข้อสอบแต่ผู้ผมอ่านไม่ออก
ใช่ครับเจอปัญหากันหลายโรงเรียนมากข้อสอบถามว่าสีนี้คือสีอะไร
แต่ครูปริ้นขาวดำมาทำไปทำเพื่ออะไรครู
เนื่องจากในวันนี้ เป็นวันที่ หลานสาวของผมจะได้แต่งงาน ก็อยากจะบอกว่า สำหรับมุกเบิ้มไม่ใช่ผู้ชายคนแรก เกิด ที่เข้ามาจีบ เบิ้มเป็นคนที่มีน้ำใจและเป็นคนที่ชอบเขา ใจใส่ แต่ในที่สุด มุกก็ยอมให้เบิ้มขี่ มอเตอร์ไซค์
จะเว้นวรรคทำไมอ่ะ
ไปส่งที่ทำงานทุกๆวัน
เตือนชาวบ้านระวังไอ้แค่หลุดช่วงน้ำท่วม
ไอ้หวัดดีครับผมไอ้เต้าเค
เฮ้ยมันน่ารักจังวะพาดหัวข่าวซะน่ากลัวเลย เพื่อนในห้องก็จะแบบผู้หญิงเป็นคนที่เงียบมากผู้ชาย
ระเบิดเวลา
นักเรียนคะอะไรครับครู
วันนี้ครูจะปล่อยให้นักเรียนเล่นตามสบายนะ
โอ้ พอดีว่าวันนี้ครูต้องไปทำธุระ
อาทิตย์หน้าอาจจะไม่เป็นแบบนี้อีกนะ <laughs> ได้เวลาเล่นแล้วกู
ชัดคุณครูภาษาไทย
ทำไมเธอถึงตกภาษาไทยอ่ะ
ก็เพราะครูนี่แหละครับ
ทำไมเธอพูดแบบนี้พรุ่งนี้เรียกผู้ปกครองเธอมาพบเลย
โอ้โหกูรู้แล้วสาเหตุที่กูตกภาษาไทย
ก็เพราะว่ามีครูภาษาไทยแบบนี้นี่แหละ
อยากชวนเธอไปกินข้าวใต้แสงเทียนจัง
กินทีมีตัวอะไรเกาะตามกูกลับบ้านแน่นอน
ถึงเวลาล่าเหยื่อแล้วสินะ
เด็กคูล่า
ใครล็อกอ่ะ ใครล็อก ช่วยด้วยมีใครอยู่ข้างนอกไหมเอาไม่ได้แน่ โอ้โหโทรศัพท์ก็ชาร์จแบตไว้ข้างนอกอีกช่วยด้วยใครอยู่ข้างนอกช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยใครอยู่ข้างนอกช่วยด้วย
มนุษย์หมาป่า
กุญแจอยู่ไหนวะนะไปวางไว้ไหนวะวางไว้ไหนวะกุญแจไปไหนวะจะใช้งานนี่หายตลอดอยู่ไหนวะนะอ้าวเจอแล้วอยู่กระเป๋าหลังนี่เอง เรียกข้ามามีอะไรที่ไหนจ๊ะ
อะไรอ่ะ
แค่จะซักรองเท้าไปซื้อแฟบมาปะ
ครับ ได้แล้วจ้ะนายจ๊ะ
พึ่งข้างในนะขัดดีๆขัดแรงๆขัดให้มันดีๆได้ออกแรงหน่อย ขยี้ตรงนี้หน่อยเนี่ย
เวลาไปสวนสัตว์เห็นหมี น้องๆอย่าเอาคำว่าเห็นหมีไปผวนเด็ดขาดนะครับมันจะได้คำอื่นทันที ครูบอกว่าเอาละเราจะบอกคะแนนสอบแล้วนะในห้องเรามีคนได้1/100ด้วยล่ะนักเรียนเฮ้ยใครมันจะโง่ขนาดนั้นว่าได้1/100 <laughs> สรุปผมได้1/100 <laughs> กูนี่เอง <laughs> ศาลขอตัดสินว่าคุณพ้นข้อกล่าวหาคุณเป็นอิสระแล้วโอ้ขอบคุณครับครั้งหน้าผมจะไม่ทำอีกแล้วสีหน้าของทนาย แล้วมึงจะพูดทำไมล่ะ bro เอาเลยรู้หมดเลยว่ากูแก้ต่างให้มึงโอ้กูตกงานแน่นอนชัวร์ทนายช่วยเต็มที่ลูกความพูดสองคำจบเลย มานี่ไอ้พวกเด็กเหลือขอ กูจะสั่งสอนให้พวกมึงรู้ว่าพลังอำนาจของเกิบแตะเนี่ยมันเป็นยังไง มากูจะเอาเกิบแตะฟาดให้หมด map ไปเลยคุณยายโคตรตึง ผมตอน 5 ขวบที่กำลังเพลิดเพลินกับรสชาติของยาสีฟันโคโดโมะตอนแปรงฟัน รสชาติมันช่างอร่อยกลมกล่อมเหลือเกิน ถ้ากินแทนข้าวได้กูกินไปนานละ ใช่ครับรสชาติยาสีฟันโคโดโมะมันอร่อยผิดปกตินะเนี่ย มันไม่ควรเกิดมาเป็นยาสีฟันด้วยซ้ำมันควรเกิดเป็นของกินมากกว่า